เพื่อนชาว KoffeeWanderlust ครับผมรีฟิตเตอรี่นะครับมาเจอกับเพื่อนๆอีกแล้วนะครับและสำหรับผมในวันนี้นะครับจะมาแนะนำเพื่อนๆนะครับมาทำเมนูที่ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งเมนูยอดฮิตเลยนะครับสูตรนี้นะครับเป็นสูตรที่ผมทำกินอยู่เป็นประจำนะครับแล้วก็มีโอกาสได้ไปแนะนำนะครับหลายๆร้านด้วยนะครับที่ผมรู้จักนะครับ สูตรนี้คือเมนู Americano Orange นั่นเองนะครับเพื่อนๆอ่าเพื่อนๆเดี๋ยวยังไงฝากกดติดตามหัวใจสะพายเป้ Channel ด้วยนะครับ โดยสูตรนี้นะครับเพื่อนๆผมจะใช้ น้ำส้มเข้มข้นผสมกับน้ำส้มสด ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเป็นเทคนิคที่ผมทำอยู่เป็นประจำนะครับสองตัวนี้นะครับ เอาละครับตอนนี้เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลย ก่อนอื่นเลยนะครับเราต้องผสมน้ำส้มก่อนนะครับที่อยู่ด้านล่างของตัวเมนูนี้นะครับเราจะใช้น้ำส้มสกัดเข้มข้นนะครับครึ่งออนนะครับนี่ ปื๊ด เทลงไป ตึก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  ไม่ต้องเยอะมากนะครับเดี๋ยวมันจะหวานเกินไปนะครับ ปึ๊ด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  อ่าประมาณครึ่งออนนะฮะ เป๊ะโอเค เกินนิดหน่อยไม่เป็นไรนะฮะใส่ไปเลยนะฮะ จากนั้นนะครับเราก็จะใส่ตัวน้ำส้มสด ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับลงไปนะครับ บางคนนะครับบางบางเมนูเนี่ยนะครับถ้า ถ้าใส่ไปนะครับบางคนก็จะใส่ถึง สองร้อยมิลลิลิตร ก็มีนะแต่ผมสูตรผมใส่ให้ได้ประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบมิลลิลิตร นะฮะ หนึ่งร้อยยี่สิบถึงหนึ่งร้อยสามสิบมิลลิลิตร นี่ คนให้เรียบร้อย คนให้เรียบร้อยเลยนะฮะ นี่นะครับเราสกัดช็อตเรียบร้อยแล้วนะครับซึ่งสูตรของผมเนี่ยจะใช้ช็อต สามสิบมิลลิลิตร นะครับใช้ผงกาแฟ สิบถึงสิบสอง กรัมนะครับโอเค เรามาประกอบร่างกันดีกว่าครับเพื่อนๆน้ำส้มที่เราผสมแล้วเทใส่แก้วเลยนะครับซึ่งสูตรนี้ผมลืมบอกไปมันเป็นสูตรสำหรับเครื่องดื่ม สิบหก ออนซ์นะครับแก้ว สิบหก ออนซ์นะครับใส่น้ำแข็ง จากนั้นนะครับเทช็อตลงไปเลยนะฮะ นี่ เราอย่างที่ผมบอกถ้าเพื่อนๆอยากจะใช้กาแฟสองช็อตก็ไม่ผิดนะครับแต่ว่าสูตรผมเนี่ยช็อตเดียวน่าจะเหมาะสมแล้วนะครับสุดท้ายนะครับเราก็จะตกแต่งด้วย ส้มนะครับหนึ่งชิ้นนะฮะแวบเรียบร้อยแล้วครับสำหรับ เมนูนี้นะครับ Americano Orange นั่นเองนะครับเพื่อนๆนะครับเป็นไงบ้างครับไม่ยากใช่ไหมครับหวังว่าเพื่อนๆคงจะชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามหัวใจสะพายเป้ Channel ด้วยนะครับ